สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว การสร้างหม้อหุงไก่นะครับ มันเป็นการต้มไก่นี่แหละอุปกรณ์มีเท่านี้นะครับ ไอ้สามอย่างนี้ไม่เกี่ยวครับ อันนี้ไม่เกี่ยว นี่ไม่เกี่ยว นี่ไม่เกี่ยวครับ เกี่ยวแต่นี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 ่ มาแล้วเข้าระบบการสอนกันเลย ขั้นแรกให้ขุดหลุมไว้หลุมหนึ่ง และวางอันนี้ที่มันจะวางไม่ได้นะให้เรากดย่อ แล้วก็มาขุด เฮ้ย ลืมนี้ไป ขุดแล้วก็วางนี้ด้วยนะครับ ก็จุดไฟ รอครับ นี่นะครับจะได้หม้อมา ให้เราใส่น้ำไป ใช้บล็อกนี้ก็ได้บล็อกอะไรก็ได้ อย่างนี้นะครับ แล้วก็วางไก่นะครับ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วครับ โปรดกดไลค์และกด Subscribe เพื่อผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ